เออแล้วเท่าไหร่เหรอคะ
ถุงละ100 บาท
อ๋อ
มีนมล้วนนมโยเกิร์ตครับ
ชื่อสีนวลค่ะ เป็นคนกัมพูชาค่ะ
กัมพูชา สบายดี โหก็คือ เห็น โหพี่ๆประเทศไทยแบบเด็กประเทศไทยไม่อายทำมาหากินมาก อือฮึ ฉันจะซื้อช่วยเขาอะ แต่ฉันไม่เอาตังเงินสดมาสัก เดี๋ยววิ่งไปก่อน เออ น้องคะ เออแล้วเท่าไหร่เหรอคะ
ถุงละ100 บาทครับ
100 บาท
ใช่ครับ
อ๋อ
เอาไหน
นี่เดี๋ยวพี่ไปเอาเงินแป๊บนึงได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวรอพี่ในหน้าร้านก็ได้ พี่ๆคือเด็กประเทศไทยคือแบบ ไม่อายทำหากินคือแบบเก่งมาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อ
มีนมล้วนนมโยเกิร์ตครับ อันนี้เป็นโยเกิร์ตครับ
อ๋อนี่ลงโยเกิร์ตด้วยโห
ใช่ครับมีโยเกิร์ตด้วย
กี่ถุงอะสองสี่ถุง
ใช่ครับ
พี่เอาแค่ถุงเดียวนะ
ได้ไม่เป็นไรครับขอบคุณนะครับ
สู้ๆนะเรียนอยู่ปไหนอะ
ขอบคุณ เรียนอยู่ม.5ครับ
ม.5โหเก่งมาก
ใกล้จบแล้วครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสู้ๆนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ค่ะขอให้ขายดีค่ะให้ขายหมดนะ
ได้ครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
บาย พี่ๆสุดท้ายหนูก็ได้ซื้อช่วยน้องเขาแต่ว่าหนูไม่ได้อยากกินหรอกแต่ว่า หนูอยากช่วยคือแบบ หนูเห็นแบบพวกน้องนักเรียนอะไรแบบนี้ใช่ไหม เรียนแล้วแบบหาเงินช่วยตัวเองเรียนแบบหนูสนับสนุนมาก ต่อไปก็จะไป เอาไปไว้กิน พี่ๆแล้วน้องนุ่นก็จะเอาขนมนี้ที่น้องนุ่นซื้อมาไปแจกเพื่อนร่วมงานกันจ้าให้เพื่อนร่วมงาน ได้กินนำกันเนาะจ้ะพี่ๆน้องนุ่นก็บ่ได้อยาก น้องนุ่นซื้อไปซื่อน้องนุ่นซื้อไปเฉยๆคือแบบว่า เห็นแล้วแบบ ปลื้มใจเห็นแล้วแบบเฮ้ยแบบ เด็กไทยแบบมีความสามารถอย่างจั่งซี้นะ สบายดี FC เพิ่นแน่ ตาสดมากเลย เดี๋ยวไปปรับใหม่ สบายดี FC ท่านแน่ สบายดี โหก็คือ เห็นน้องน้องแนเนาะเห็นน้องคนนั้นอ่ะ
อืม
เห็นน้องคนนั้นอะแบบไปขายแบบขายอันเนี้ย ถุงละเท่าไหร่อะ
ร้อยปะ
100ใช่ถุงละ100คือแบบ เด็กเด็กน้อยในประเทศไทยอ่ะมีความสามารถเนาะ แม่เห็นแล้วแบบ
น่ารักด้วยนะ
ถูกใจ เห็นแล้วแบบปลาบปลื้มใจเนาะแม่นบอก แม่นเห็นแล้วแบบปลาบปลื้มใจแล้วก็แบบว่า รู้สึกแบบภูมิใจแทนพ่อแม่กับเจ้าอะนะ
หาเงินหาตังค์เรียนด้วย
แม่น หาตังเรียนตั้งแต่เด็กหาตังเรียนตั้งแต่เด็ก อยู่ใส่นะอยู่ ค่ะเพิ่นเรียนอยู่ม.5เนี่ย
เหรอถามแล้ว
ใช่ ถามแล้วเพิ่นเรียนอยู่ม.5ดิ เฮ้ยเด็กประเทศไทยนี่แบบขยันไม่อายทำมาหากินไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนา คือแบบสุดยอดแฮงอะเนาะ
น่ารักนะเวลาแบบเออเราก็ไปบาทก็ได้ตอนเช้า
ตอนใช่ตอน
เหมือนแบบเป็นกันเอง
เหมือนเป็นกันเองใช่ไหมใช่น่ารักน่ารัก ไม่รู้ว่าเขาอายุกี่ปีแต่ว่าไม่ได้ถามแต่ว่าเขาน่ารักมากบอกจริงอันนี้หยิบไปอันนึง
ใช่เหรอ
ให้อันนึง
เอาไหนดีนะ
เอาอันไหนก็ได้อันนึง
เอานี่
เอาโซนด้วย จะกินตอนนี้ไหม
อืม
ทำงานมาเหนื่อย
ไปกลับบ้านเลยค่ะ
ๆยังไม่ได้กลับมา เห็นแล้วภูมิใจเนาะภูมิใจแทนแบบภูมิใจแทนคนไทย
ได้กินของฟรีด้วยทุกคน
หานะ <laughs> เห็นแล้วแบบภูมิใจแทนคนไทยเนาะแนน
ว่า
แบบเฮ้ยเด็กที่ประเทศไทยเขาไม่อายทำมาหากินเว้ย ขนาดหลายๆคนหลายครัวจุฬาหาหลายคนเห็นนะเนนคนยังกล้าเข้าไปขายแล้วก็ถามว่าแบบเออซื้ออะไรนะซื้อนมจืดเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
นมเปรี้ยว
ซื้อนมเปรี้ยวไหมคะถุงละ100ครับเฮ้ยแบบเห็นแล้วแบบ เฮ้ยแบบมันปลาบปลื้มใจอะพี่คือแบบ นุ่นๆเลยแบบอดไม่ได้เห็นแบบเนี้ยนุ่นเลยแบบเออแบบถึงแม้เฮาสิบ่กินนุ่นก็อยากซื้อช่วยเนาะจ้ะ <laughs> เสียงก็บ่ได้มีดอกแต่ว่าอยากช่วย จริงอยากให้แบบเออน้องได้ มีทุนการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยดีใจดีใจ ดีใจที่แบบ น้องเพิ่นหาเงินเรียนเองอหย่างซี้นะ ก็ขอให้น้องเพิ่นแบบประสบความสำเร็จเรียนจบ จริงดีใจมาก เป็นไงแซ่บบ่
อร่อย
เดี๋ยวไปให้พี่โยกไปให้พี่โยกหน่อย พี่หยิบเอาอันไหนก็ได้ ขอถ่ายได้ไหม
ได้
อ่า หยิบเอาอันไหนก็ได้หนึ่งอัน
ขอบคุณค่ะ อันไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่เอาช้อนด้วย อ่า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆคนสวย
อ่าพี่ชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อย
อ่าชื่อสีนวลค่ะเป็นคนกัมพูชาค่ะ
อ่าคนกัมพูชา กินให้อร่อยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ชายหยิบเอาอันหนึ่งอันไหนก็ได้
ให้หยิบเลย
หยิบเอา ไม่กล้าหยิบ
เขาทำงานก็จะให้เขาหยิบเนาะ
พี่ยุหยิบเอาอันหนึ่งอันไหนก็ได้
ให้อ้วนเหรอ
เอาอันหนึ่ง เอาซอนด้วยไหมเอาไว้กิน ซอนด้วย พี่ยูล้างจานอยู่ก็เอามาให้โอ้โหเกินไป เอาไป เสียเวลาพี่ยูไหมเนี่ยเสียเวลาปะ เสียเวลาไหม
คือพยักหัวเลย
คิดว่าเสียเวลาพี่ยูไงเสียเวลามาหยิบแม่งหนูได้เสียเวลามาหยิบมันก็ตั้ง1 นาทีไหม พี่โย เอาหมดเลยไหม ถือสองอันอ่ะเอาอันนึงก็ได้หนูจะกินอันนึงหนูไม่ให้หมดหรอกขี้งก
ห่วงด้วยนะมีการห่วงด้วย
ขี้งก เชฟโยเชฟโย
อร่อยอ่ะของฟรีมันก็อร่อยอย่างเงี้ยเนาะ
อร่อย หันนะ หันนะ กินนม
ยังไม่ได้จับเลย
เปลี่ยนคือบริกรรม
โอเค
แนนมีข่าวดีจะบอกพี่ FC ไหมวันจันทร์นี้เราจะได้ไปไหน
เราจะไปสะพานพุทธกันรอดูต่อได้เลย
อ้าวโอ้
อืม
แม่นวันจันทร์นี้
ครั้งแรก
สิพาแนนไปสะพานพุทธแล้วก็ไปถ่ายรูปเนาะอยู่ที่สะพานพุทธแล้วก็ไปไอคอน
อืม ไปสยาม ไอคอนใช่ใช่
สยาม จะพาแนนไปนั่งเรือเคยนั่งเรือป่ะ
เคยครั้งหนึ่งแล้ว
นั่งเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยาเหรอ
แต่ว่ามันเป็นเรือเล็กอ่ะงั้นไม่เคยนั่งเรืออย่างเงี้ยนั่น
อ๋อ เคย
เคยไปไอ้วัดอรุณไง
อ๋อวัดอรุณนั่นเหรอ
ใช่
แนนยังไม่เคยนั่งเรือใหญ่ไปนั่งเรือแบบที่มีสองชั้น
ยังไม่เคย
ยังไม่เคยค่ะ รู้สึกว่าเสียงอะไรเยอะแยะมากเลยเนาะ
ล่าสุดกว่าจะได้ที่นั่ง
ล่าสุด <laughs> คือเสียงตรงนั้นมันดังแฮงเนาะพี่ๆเขาล้างจานเขาอีหยังจังซี่เนาะพี่ๆก็ต้องรอกับเจ้า ยังบ่ทันได้เลิกงานกี่โมงวะ
กี่โมงแล้ว
3 ทุ่มจะเข้า
ปกติเลิกแค่ 2 ทุ่ม
3 ทุ่มครึ่งอะ จะโมง โอ้ ยังบ่ได้กลับ แต่ว่าเลิกงานแล้วจ้ะพี่น้องนุ่นก็เลยไปมานั่งน้องนุ่นกับแนนบ่ได้อู้งานเด้ออย่าหาว่าเด้อ
เลิกแล้วเด้อ ทำไมดูสั้นดูหน้าจืดมากเลยอะหน้าสดอะ พี่ พี่
พี่คะ
พี่อะไรนะเขาเรียกชื่อ
พี่นวลพี่นวล
พี่นวล พี่
อ่ะต่อเนี่ย วันจันทร์นี้เราจะได้ไปไอคอนสยามแล้วก็ไปนั่งเรือสองชั้นเนาะจ้ะแล้วก็จะพาเนนไปดูน้ำพุที่ไอคอนสยาม น่าตื่นเต้นเลย
อืม ไม่รู้อ่ะไม่เคยไป เดี๋ยวจะเจออาจจะตื่นเต้น
ไม่เคย เตรียมมือถือไว้ถ่ายรูป
ทำไมรู้สึกว่าโซมาก ตลกถึงว่า
พี่เบี้ยค่ะ พี่ค่ะคลิปนี้น้องนุ่นกับชิไปแล้วเด้อฝากสนับสนุนเฮาสองคนโดยการบุกกดคำโฆษณาเด้อจ้าไว้รอชมคลิปต่อไปคือวันจันทร์นี้มีคอนเทนต์จะไปอัน
บายบาย หลายที่เลย
สะพานพุทธแล้วก็ไอคอนสยามหลายที่ตรงไหนสองที่เอง
<laughs> อุ้ยสำหรับฉันหลายที่นะ
เนบ่เคยไปใส่เนาะก็ว่าหลายอย่างเสียน้องนุ่นไปทั้งวัน
อืม บายบา
คลิปนี้ก็สิไปแล้วเด้อบ๊ายบายฝากชมคลิปต่อไปจ้าสบายดี
ย ได้มาเพิ่มวันหนึ่ง ขโมยของไอ้นิวมา ปะ